โอเคครับ สวัสดีครับ ผมนาย Kittinut Kantasa นะครับ รหัสนักศึกษาก็คือ หนึ่งหกหกศูนย์เก้าศูนย์สี่สี่ศูนย์แปด นะครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับ New Tech Base On IoT นะครับ New Tech ที่ผมเลือกก็คือ Smart Wearable นะครับ คือเป็นอุปกรณ์ที่สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต Bluetooth Wi-Fi หรืออื่นๆ ที่สามารถผ่านการใช้เทคโนโลยีต่างๆ ที่สามารถส่งข้อมูลที่อุปกรณ์นั้นเข้ากับมือถือหรือคอมพิวเตอร์ต่างๆ มันจะช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย หรือช่วยในการติดตามสุขภาพและกิจกรรมต่างๆของตัวเราเองนั่นเอง ตัวอย่างที่ผมเลือกนะครับก็คืออย่าง Samsung Galaxy Rings นะครับ ก็คือแหวนอัจฉริยะที่กำลังเป็นกระแสในยุคปัจจุบันตอนนี้นะครับ ก็คือมันเป็นแหวนที่สามารถเซ็นเซอร์ตรวจจับสุขภาพของเราและการทำงานต่างๆนั่นเองในชีวิตประจำวัน ในแหวนนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์หลักอยู่ สาม ตัวก็ได้แก่เซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหว เซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิ ตรวจจับการสูบฉีดเลือดหรือการเต้นของหัวใจนะครับ โดยหลักการทำงานของมันก็คือว่ามันจะส่งกระแสเซ็นเซอร์เนี่ยผ่านจากแหวนนะครับ จากตัวเซ็นเซอร์แต่ละจุดเนี่ยเข้าสู่คลื่นในร่างกายแล้วก็ส่งเข้าในโทรศัพท์นั่นเองอ่าก็คือมันก็จะตรวจจับอะไรบ้างก็คือการเคลื่อนไหวของเราว่าเอ้ยวันนี้เราออกกำลังกายเราวิ่งกี่กิโลเราเดินกี่ก้าวนั่นเอง แล้วก็หรือว่าวัดอุณหภูมิในร่างกายว่าวันนี้อุณหภูมิเราสูงหรือต่ำหรือความดันเราสูงหรือว่าอัตราการเต้นหัวใจเราเนี่ยสูงหรือต่ำนั่นเอง เพื่อจะประเมินเรื่องการประเมินสุขภาพในแต่ละวันของเรานั่นเองนะครับ นี่ก็คือแหวนอัจฉริยะของ Samsung Galaxy Ring นั่นเอง โอเคครับ นี่ก็เป็น New Tech Based on IoT ที่ผมเลือกที่จะมานำเสนอและก็ present ในวันนี้นั่นเองนะครับ ยังไงผมก็ขอจบการนำเสนอแล้วก็ขอขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ